มะเร็งเป็นโรคร้ายที่ฆ่าชีวิตมนุษย์มากเป็นอันดับหนึ่งของโลก ทั่วโลกมีคนตายด้วยโรคมะเร็งปีละกว่า 7.6 ล้านคน ส่วนคนไทยนั้นแต่ละปีมีคนเสียชีวิตให้กับโรคร้ายนี้ถึง 60,000 คน แต่ข่าวดีก็คือ นอกจากนวัตกรรมทางการแพทย์แล้ว ยังมีผลไม้และสมุนไพรไทยหลายชนิดที่สามารถต้านและป้องกันความเสี่ยงในการเกิดโรคมะเร็งได้ มะเกี๋ยง ไม้พื้นเมืองในภาคเหนือ เป็นหนึ่งในผลไม้ที่คณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ได้วิจัยพบว่า เป็นผลไม้ที่ออกฤทธิ์ต้านอนุมูลอิสระ ปกป้องตับและต้านมะเร็งได้
ปัจจุบันเนี่ยเราก็จะพบว่าโรคมะเร็งเนี่ยก็จะเป็นสาเหตุการตายของประชากรทั่วโลกแล้วก็รวมทั้งในประเทศไทยด้วย ในต่างประเทศเนี่ยก็จะมีงานศึกษามากมายเกี่ยวกับ หาสารต้านมะเร็งโดยเฉพาะจากผลไม้นะคะ ในบ้านเราเองเนี่ยก็มีผลไม้มากมายนะคะ อย่างทางภาคเหนือของเราเนี่ยก็จะมีพืชในตระกูลมะเกี๋ยงนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็เลยเป็นที่มาที่จะศึกษาดูซิว่าในมะเกี๋ยงเนี่ยมีศักยภาพในการต้านมะเร็งหรือเปล่าค่ะ หลังจากที่เราพบว่าน้ำมะเกี๋ยงเนี่ยมีฤทธิ์ต้านมะเร็งในหลอดทดลองแล้วเนี่ยเราก็ทำการทดลอง ในขั้นต่อไปก็คือทำ ในสัตว์ทดลอง โดยการทดลองตรงนี้เนี่ยเราก็พบว่าสารต้านมะเร็งที่อยู่ในสารสกัดของมะเกี๋ยงเนี่ยก็คือสารในกลุ่มที่เรียกว่าแอนโทไซยานินนะคะ สามารถที่จะป้องกันการเกิดมะเร็งตับในระยะเริ่มต้นได้ค่ะ การสกัด มะเกี๋ยงเนี่ยด้วยน้ำหรือพูดง่ายๆก็คือน้ำมะเกี๋ยงเนี่ยฤทธิ์ในการต้านมะเร็งเนี่ยก็ยังไม่ได้มีฤทธิ์ที่ดีที่สุดหรือมีประสิทธิภาพที่ดีที่สุดนะคะ เราก็เปลี่ยนตัวทำละลายนะคะ จากที่เราใช้เป็นน้ำหรือว่าเป็นน้ำมะเกี๋ยงเนี่ยเราก็มาทดลองโดยใช้แอลกอฮอล์นะคะ ซึ่งเราจะพบว่าในแอลกอฮอล์เนี่ย มันจะทำให้สารออกฤทธิ์ของมะเกี๋ยงเนี่ยออกมาได้ดีกว่า คือพูดง่ายๆเนี่ยก็คือถ้าเราใช้ แอลกอฮอล์หรือว่าถ้ามะเกี๋ยงเนี่ยอยู่ในรูปของไวน์นะคะ ตรงนี้เนี่ยฤทธิ์ ต้านมะเร็งของมันเนี่ยก็จะดีกว่าในกรณีที่เป็นเมื่อเทียบกับน้ำมะเกี๋ยงนะคะ
ผลมะเกี๋ยงมีรสเปรี้ยว อมหวาน และมีกลิ่นหอม อุดมไปด้วยสารอาหารที่เป็นประโยชน์ และวิตามินมากมาย สามารถนำมาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ได้หลายชนิด อาทิเช่น น้ำมะเกี๋ยง ไวน์มะเกี๋ยง เป็นต้น
ครับจริงๆมะเกี๋ยงนะครับก็เป็นพืชนะครับเป็นพืชท้องถิ่นนะครับในเขตภาคเหนือตอนบนนะครับซึ่งมันมีการปลูกที่ค่อนข้างง่ายนะครับแล้วก็การจัดการดูแลรักษาก็ไม่ยุ่งยากนะครับแต่เนื่องจากในปัจจุบันนะครับความสนใจในเรื่องของพืชมะเกี๋ยงในพื้นที่ชุมชน นะครับก็ลดน้อยลงก็อาจจะเกิด การสูญพันธุ์ได้ก็เลยมีโครงการการศึกษาการใช้ประโยชน์อนุรักษ์พันธุ์พืชมะเกี๋ยงก็เริ่มนะครับตั้งแต่ 2535 นะครับได้เริ่มรวบรวมพันธุ์จาก 400 สายต้นนะครับก็มีการคัดเลือกพันธุ์ที่ให้ผลผลิตสูงและก็พันธุ์ที่มีคุณค่าทางโภชนาการสูง ซึ่งจะเหมาะสมนะครับในการทำ น้ำผลไม้นะครับทำไวน์เนี่ยครับ
มะเกี๋ยงเป็นพืชพื้นบ้านที่มันปลูกตามหัวไร่ปลายนาแล้วชาวบ้านเนี่ยค่ะมันเปรี้ยวชาวบ้านเขาก็เอามาดองทานแล้วเขาทานแล้วเขา บอกเขามันสดชื่นนะคะสามารถทำนาได้มีเรี่ยวมีแรง เราก็เลยคิดว่ามันน่าจะมีประโยชน์ประกอบกับเราก็ที่นี่เราเป็นนักวิทยาศาสตร์การอาหารเราก็พอมีความรู้บ้างว่าพืชผลที่มีสีแดง มันจะให้ประโยชน์ในเรื่องของสารต้านอนุมูลอิสระก็เลยเป็นที่มาที่ไปด้วยว่าเป็นแรงบันดาลใจด้วยว่าเราน่าจะมา พัฒนาพืชที่ไม่มีมูลค่าให้มีมูลค่าโดยเน้นในส่วนของ ผลต่อสุขภาพ ทำงานวิจัยเหมือนกันว่าลองให้ร่วมกับโรงพยาบาลที่ลำปางนี่นะคะว่า ดื่มน้ำมะเกี๋ยงแล้วจะมีผลต่อการลดไขมันในเลือดไหมกับลดความดันในเลือดไหม ก็ผลออกมาปรากฏว่า ความดันโลหิต significant ค่ะลดลงค่ะ หลักการอันหนึ่งของงานน้ำการทำน้ำมะเกี๋ยงกับไวน์มะเกี๋ยงก็คือพอได้ผลมะเกี๋ยงมาเราต้องเอามาคัดทันทีเลยนะคะ คัดผลที่ สุกสีแดงเข้มค่ะ คัดแล้วก็ล้างแล้วเราก็จะเก็บแช่แข็งไว้เลยค่ะที่อุณหภูมิประมาณ-25 องศาเซลเซียสนะคะ จากนั้นเอาเม็ดมะเกี๋ยงเนี่ยค่ะ มาต้มก่อนนะคะต้มเพื่อที่สกัดน้ำ จากนั้นก็ปรับรสชาติตามที่เราได้มีงานวิจัยว่า สัดส่วนของความเปรี้ยวความหวานเป็นอย่างไรเราก็ปรับตามนั้นนะคะ หลังจากนั้น มูลค่าน้ำมะเกี๋ยงมันก็ไม่เท่าไหร่และอีกอย่างหนึ่ง สมัยนั้นสถาบันเทคโนโลยีราชมงคลนะคะสนับสนุนในเรื่องของส่งเสริมวิชาการด้านการผลิตเอาผลไม้ต่างๆพื้นบ้านมาทำเป็นไวน์อย่างเงี้ยค่ะก็เลยเป็น ประกายว่ามะเกี๋ยงมันน่าจะทำได้แล้วเราก็พัฒนาเป็นไวน์มะเกี๋ยงขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะ ตอนนี้ก็ยังไวน์มะเกี๋ยงก็ยังเป็นที่ยอมรับอยู่นะคะสำหรับคอไวน์จริงๆนะคะเพราะว่าเขามีอะไรที่ แตกต่างเป็นเอกลักษณ์ของเขาอะค่ะเช่นกลิ่นหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะที่สำคัญก็คือคัดเลือกผลกับการสกัดน้ำ หมักก็ประมาณ1เดือนที่อุณหภูมิไม่เกิน20องศา จากนั้นเราก็เอาไปบ่ม นะคะบ่มเพื่อให้เขาตกตะกอนให้มันใส ประมาณอย่างน้อย8เดือนนะคะ ถ้ามันยังไม่ใสจริงนะคะเราก็จะกรองอีกครั้งหนึ่งค่ะด้วยเครื่องกรองที่ขนาด รูพรุนประมาณ 0.4 ไมครอนนะคะเพื่อให้ใส ค่ะแล้วก็บรรจุขวด
ถึงแม้เราจะมีพืชผักผลไม้อีกหลายชนิดที่สามารถต้านโรคมะเร็งได้ แต่สิ่งสำคัญไม่น้อยไปกว่ากัน คือการดูแลสุขภาพของตัวเราเองให้แข็งแรง โดยการรับประทานอาหารที่เป็นประโยชน์ หมั่นออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ เพื่อสร้างภูมิคุ้มกันที่แข็งแรงสมบูรณ์ ย่อมดีกว่าปล่อยให้เป็นโรคร้าย แล้วค่อยรักษา เข้าทำนองกันไว้ดีกว่าแก้ จริงไหมคะ